Climate Action นะครับ โอ้โห เป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญมาก ๆ นะครับ แล้วก็รัฐบาลต่างๆ ก็กำลังถูกกดดันเพื่อที่จะทำให้เราลดการปล่อยตัวก๊าซเรือนกระจกให้ได้มากที่สุด ก๊าซเรือนกระจกก็คือ greenhouse gas greenhouse เนี่ยคือบ้านกระจกถ้าเราแปลตรงๆนะครับ บ้านกระจกเนี่ยมีฟังก์ชันที่ว่าเวลาความร้อนเข้ามาเนี่ยจะสามารถกักเก็บความร้อนข้างในนั้นได้ เพื่อจะรักษาอุณหภูมิและทำให้พืชพันธุ์ต่างๆ ที่กำลังเลี้ยงอยู่สามารถที่จะอยู่รอดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาต้นไม้ตรงนั้นออกแล้วเราใส่โลกของเรา นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น คือ greenhouse ของเรามันก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วการที่โลกของเรามันร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยมันทำให้น้ำแข็งอะละลายในโลกของเรานะครับ และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเกิดกับภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือดินถล่มนะครับเนี่ยก็คือหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นมาก็เพราะว่า climate change นั่นเองนะครับ มันเป็นตัวทำให้กระตุ้นการเกิดภัยพิบัติต่างๆ นี้ครับ